อย่าร้องจะร้องเหมือนกัน
จริงปะเนี่ย กูก็จะร้องนะมึงจะร้อง
ร้องทำไมวะนะ
มันซึ้งตอนนั้นอ่ะมันก็กินใจไง
มันเหนื่อยมันเหนื่อยด้วย
มันเหนื่อยมันเหนื่อยมาก
หมายถึงว่า
เออ
มันเหนื่อยแบบ
คือทุกคนเหนื่อย
เหนื่อยแบบ
ใช่ใช่หมายถึงว่าทุกคน
ก็ดูนะก็ทำเสียงดิ
เออเพื่อ
เหนื่อย
จะทำเสียงทำไม
แบบ เพื่อให้
ไม่
มันเศร้าไง
งานมัน ที่สุดอ่ะ
ก็แบบเออมันก็เออมันถึงวันสุดท้ายแล้วทุกคนแม่งเหนื่อยจริงไงแบบ
เออ แบบหมายถึงว่าทุกคนแบบเต็มที่ใช่ไหมแล้วพอถึง
ยังไงมันก็ต้อง อะไรหา
ไม่พอถึงวันนั้นแล้วอ่ะมันกลายเป็นว่าเหมือนทุกคนอ่ะเหมือนสู้มันไม่ได้สู้เพราะว่าเราต้องทำแล้วอ่ะมันกลายเป็นว่าเหมือนที่เราทำเหมือนที่เราทำมาทั้งหมดมันคือแบบมันคือความตั้งใจของพวกเราอ่ะเออมันไม่ใช่แค่ว่าเฮ้ยงานนี้แบบทุกคนต้องผ่านแล้วมันกลายเป็นว่าเหมือนเราลงเรือลำเดียวกันแล้วแบบไม่ใช่แค่พวกเรานะมันเป็นแค่แบบมันคือแบบมันรวมถึงนักแสดงด้วยเก็ตปะ
โอ้แล้วจะร้องกันหมดเลยเนี่ย ไม่แล้วกูเศร้าไหม
เออใช่แล้วแบบทุกคนอ่ะเขาตั้งใจมากอะไรอย่างงี้ประมาณนั้นใช่ถึงแบบว่าแต่ตอนที่เขาบูมกันนะยอมรับเลยว่าไม่ได้ไปเสียใจเสียใจมากแต่ว่าแบบหมายถึงว่าทุกคนแม่งต้องทำหน้าที่ที่ตัวเองได้รับอ่ะซึ่งพอถึงจุดนั้นแล้วอ่ะมันกลายเป็นว่าแบบเฮียแม่งแบบภูมิใจคือมันวันสุดท้ายที่เราจะได้แบบ perform ออกมาแล้วทุกคนแม่งแบบ flow ทุกอย่างทุกอย่างมันดีคือตอนที่บูมมันกลายเป็นว่าแบบเชี่ยแบบเราอยู่ด้วยกันแบบกลายเป็นว่าเราผูกพันกับสิ่งนี้ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่แบบถึงแม้ว่าใช่อย่างน้อยเราไม่เคยแบบมาเป็นเพื่อนกันแบบสนิทกันอย่างงี้ใช่ไหมแต่พอเรามาทำงานด้วยกันมันกลายเป็นว่าเฮ้ยแบบเหมือนเราได้มิตรภาพที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยได้รู้จักคนใหม่ๆได้แบบได้เปิดโลกความเป็นเพื่อนแบบใหม่ๆมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แค่พวกเราหรอกเอาอันนี้พูดถึงรวมถึงนักแสดงด้วยอย่างน้อยเราก็แบบได้เจอน้องๆน้องๆเขาก็ได้เจอกันเราก็ได้เจอน้องๆถูกปะจริงๆความสัมพันธ์ดีๆที่มันเกิดขึ้นในงานเนี้ยมันเยอะมากจนมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยงานนี้มันไม่ใช่แค่พวกเราแล้วมันกลายเป็นแบบความผูกพันในด้านการงานแบบคนหลายคนมาเจอกันอะไรเงี้ยมันเลยทำให้เราร้องไห้กันอยู่ตอนเนี้ยเออมันประมาณนั้นใช่มันเชิงเป็นแบบเป็นพูดเล่นกันมากกว่าแล้วพอวันนี้มันมาพูดจริงจังมันกลายเป็นว่าเออมันซึ้งอะไรประมาณนั้นใช่
ก็อย่างนี้แหละทุกคนเราก็ได้ทำงานร่วมกันครั้งแรกเนาะก็แบบเพื่อนๆทั้งนั้นอ่ะแล้วพอแบบพอเราได้เริ่มทำงานจริงๆอ่ะมันก็สนิทกันมากขึ้นถูกปะล่ะ เออมันก็แบบผูกพันกันมากขึ้นอ่ะแบบเราก็ได้รู้จักใครๆแบบเพื่อนๆกันมากขึ้นอ่ะ
เดี๋ยวเหลือ
กูร้องอีก
เศร้าจริงนะ
ไม่มันก็ตื้นตันอ่ะทุกคนมันก็แบบเข้าใจ feel ทุกคนมันก็แบบภูมิใจในตัวเองกันหมดอ่ะแบบมันได้ทำงานขึ้นมาเพราะโปรเจกต์เรามันใหญ่จริงๆอ่ะแล้วพวกเราใช้เวลาด้วยกันมากมากมากจริงๆอ่ะเออพอเราใช้กันมากมันก็ผูกพันอ่ะเนาะพอมันจบตอนนั้นมันก็วันสุดท้ายแล้วมันจะจบโปรเจกต์อ่ะผมก็แบบมีความคิดคร่าวๆว่าเออก็แอบใจหายว่าแบบว่าเออนี่เป็นโปรเจกต์สุดท้ายแล้ววะที่เราได้ร่วมงานกันอย่างนี้จริงๆอ่ะพอได้บูมได้อะไรเสร็จก็เริ่มโชว์จริงแล้วทีนี้พอเริ่มโชว์จริงอ่ะ
แอบใจหายเล็ก
ก็คือประทับ
มาทุกอย่าง
ก็คือ
พูดได้ไหม
ก็คือชอบมากก็คือนักแสดงทุกคนแสดงดีมากตอนแรกผมไม่คิดว่าแบบโชว์เราจะแบบว่ามาถึงขั้นนั้นเพราะว่าเราก็ได้บอกว่าอะไรที่ไม่มีอ่ะทุกคนได้โชว์ก็คือโชว์ไปเลยนี่พอถึงวันจริงก็คือนักแสดงก็พูด dialogue ที่เราไม่เคยได้ยินมาเพิ่มมากขึ้นก็เลยทำให้โชว์อ่ะมันสนุก
โฟขึ้น
ดูเป็นธรรมชาติมาก
โชว์มัน flow ใช่ทั้งแสงทั้งอะไรก็คือทุกคนกดพร้อมกันจริงๆตอนนั้นผมก็แบบเชื่ออยู่หน้าเวทีก็แบบเชื่อแม่งตื้นตันแล้วตอนนั้นอ่ะเชื่อแม่งเพื่อนแม่งทำกันได้ไงวะ ก็แบบตอนนั้นก็ภูมิใจแล้วทีนี้พอเราโชว์กันเสร็จทุกอย่างอ่ะแล้วก็จบงานทีนี้มันก็ถึง ช่วงที่มันต้องแบบ
ต้องลา
ต้องบอกต้องลานักแสดงแล้ว แบบนักแสดงก็ขอบคุณจริงๆนักแสดงขอบคุณทุกคนทีนี้พอเริ่มจบงานเริ่มถึงเวลาที่แบบจบงานแล้วเก็บของทุกคนเก็บของกันหมดแล้วก็เริ่มได้เห็นบ้างแล้วว่านักแสดงโพสอ่ะพอเริ่มนักแสดงโพสแล้วแม่งก็ตื้นตันกว่าเดิมเพราะว่าแบบ
มันยิ่งซึ้งเข้าไปอีกว่าแบบ
เพราะว่านักแสดงมันก็โพสแบบว่าแบบแบบเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยนะครับที่ได้ร่วมงานกับพวกพี่อย่างเงี้ยเราก็แบบทำครั้งแรกอ่ะ
ดีใจ
เหมือนบางคนแบบ
ไม่เคยคิดว่ามันจะออกมาดีขนาดนั้น
เอออยู่ๆแบบ
ไม่คิดว่ามันจะออกมาดีขนาดนี้
อยู่ๆน้องทักมาจริงๆอ่ะไม่รู้จักใครเลยแล้วก็แบบเหมือนน้องอ่ะแบบทีทเราดีมากๆเหมือนกันเพราะว่าแบบตอนที่น้องพิมพ์มาเยอะๆอ่ะมันจะมีกลุ่มไลน์ใช่ปะ ก็คือแบบน้องพิมพ์มาเยอะมากเอาจริงๆว่าแบบรู้สึกแบบตื้นตันที่ทุกคนอ่ะคิดแบบนั้นอะไรเงี้ยแบบไม่เคยคิดว่าแบบนักแสดงจะคิดกับเราแบบนี้ไม่เคยคิดว่าเฮ้ยการที่เราทำละครเวทีเล็กๆอ่ะมันจะทำให้คนคนนึงได้ประสบการณ์นะได้เจอเพื่อนนะ
เยอะขนาดนี้
ได้ทำงานนะใช่หมายถึงว่าเฮ้ยกลายเป็นว่าการที่เราทำงานเนี่ยมันไม่ใช่แค่แบบงานที่เราจะต้องส่งให้อาจารย์ใช่มันกลายเป็นว่าแบบ
ไม่ใช่แค่เราสำเร็จ
เฮ้ยทุกคนแบบได้รับทุกอย่างกลับไปแบบมันเป็นสิ่งที่ดีอ่ะเข้าใจปะมันเป็นสิ่งที่ดีมันกลายเป็นว่าเฮ้ยแม่งขอบคุณกูขอบคุณทุกคนแบบพูดจริงๆอ่ะคือแบบมันยิ่งกับคำว่าขอบคุณอ่ะคือมันเหมือนเราสำเร็จไปด้วยกันอ่ะ
ใช่มันเหมือนกับเรา
ใช่
congrats อะไรสักอย่างด้วยกันอ่ะ
ใช่ใช่แล้วมัน
ก็เลยตื้นตัน
ไม่รู้ดิ
มันก็อินอ่ะมันก็ตื้นตันอ่ะแบบว่ามันก็รู้สึกว่าทุกคนมันแบบ
ใช่
congrats แบบเราเหมือนเราผ่านแบบผ่านสักชิ้นหนึ่งไปด้วยกันพร้อมกันเราไปด้วยกันเราเดินพร้อมกันอ่ะมันก็เลยแบบมันก็ตื้นตันเวลาจะมาเล่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกแบบมันก็ ประทับใจอ่ะแล้วมันก็แบบใจมันก็แบบทุกคนแม่งร่วมกันจริงๆแบบทุกคนแม่งร่วมงานแบบยิ่งแบบตอนที่ทุกคนแบบว่ามาประชุมกันอ่ะทุกคนแล้วแบบ เห็นสีหน้าแต่ละคนว่าแบบไอ้เดี๋ยวกูทำอันนี้นะกูทำอันนี้เดี๋ยวกูดูอันนี้ให้แม่งแบบเป็นอะไรที่แบบ แม่งตื้นตันอ่ะแบบเห็นเพื่อนแบบตั้งใจกันทุกคนอ่ะ
ไม่ก็ แต่ตอนแรกเราเริ่มมาแบบมองไม่เห็นอะไรไง
ตอนแรกเราเริ่มมันมาแบบ
คือแบบ
ไม่ค่อยเห็นภาพอ่ะ
โตตู้รถปรบมือกันเองอะว่า
ใช่
ว่าไม่รู้จะเป็นยังไงอ่ะ
คือมันเป็นไปไม่ได้หรอกแบบละครเวทีมันจะเป็นไปได้ไงวะอย่างเงี้ย
ซึ่งพอมัน
แต่มันก็เกิดขึ้นได้
มันก็ผ่านมาได้
เกิดกันได้มันก็ตื้นตันอ่ะทุกคนไม่รู้จะพูดอะไรมันตื้นตันจริงแล้วยิ่งแบบพอเราได้เห็นจบใช่ไหมได้เห็น feedback ของนักแสดงว่าแบบแสดงเขามองพวกเรายังไงคิดกับเรายังไงเราก็แบบแบบเรา
มันยิ่งรู้สึกตื้นตันเข้าไปอีก
ก็คิดว่าแบบเราแม่งแบบไอ้เหี้ยขนาดละครเวทีเล็กนะเว้ยเรายังทำให้คนแม่งประทับใจขนาดนี้ ปกติพวกเราไม่สนิทกันขนาดนี้นะเว้ยแล้วพอเราได้ร่วมงานกันอ่ะพวกเราไม่สนิทกันมากขึ้นอ่ะมันก็ได้แบบทั้งมิตรภาพที่ใหม่ขึ้นใช่ปะประสบการณ์การทำงานแม่งได้ทุกอย่างอ่ะก็เลยแบบตื้นตันอ่ะแล้วก็ อยากจะให้แบบพอเนี่ยมันก็จบแล้วทุกคนมันก็ละครเวทีมันก็จบแล้วก็จริงๆก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนอ่ะฝากถึงแบบเพื่อนในกลุ่มหน่อยว่าแบบเป็นไงบ้างการทำละครโชว์ครั้งนี้เป็นไงอยากจะบอกอะไรกับเพื่อนในกลุ่มไหมว่าแบบเป็นยังไง
ต้องขอบคุณเพื่อนทุกคนมากนะครับผมรู้สึกผูกพันและสนิทกับเพื่อนเยอะมากๆจากการทำงานครั้งนี้นะครับ ผมไม่ค่อยได้ใช้เวลากับเพื่อนในมหาลัยนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกแล้วผมก็รู้สึกผูกพันกับทุกคนมากขึ้นจริงๆ ขอบคุณนะครับ กลุ่มนี้เขาตั้งใจทุกคนทุกงานที่ได้อยู่ด้วยกันนะ ขอบคุณมากๆครับ
ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ช่วยกันร่วมมือร่วมแรงร่วมใจนะครับที่ให้งานนี้มันผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับ
ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทั้งในกลุ่มแล้วก็ข้างนอกกลุ่มด้วยที่แบบ คือคนมันไม่พอจริงๆก็มาช่วยกันทำงานแบบเต็มที่มากๆก็ขอขอบคุณทุกคนครับก็ คือก็งานมันก็ออกมาดีสมความตั้งใจของพวกเราแล้วก็ถือว่ามันเกินคาดไปมากๆแบบ เราไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นมาได้ขนาดนี้แม้กระทั่งตัวมันก็ ไม่คิดว่ามันจะ มาไกลถึงขนาดเนี้ยแต่มันก็มาได้แล้วก็ถึงฝั่งแล้วก็ขอบคุณครับ
ผมว่าอยากจะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับเพราะตอนที่ผมอะตอนทำงานผมไปทำงานแต่สังคมผมอะเปลี่ยนไปเพราะตอนที่ทำงานแล้วก็แย่งกันแบบหางานเข้าตัวเองอะเนี่ยเราอยากได้ผลงานเราอยากได้นี่แต่ผมกลับมาที่มหาลัย ปุ๊บเราอยู่กันแบบครอบครัวนะงานหนึ่งงานเนี่ยเราช่วยกันทำ ขอบคุณมากครับ
ก็ ขอบคุณทุกคนทั้งทีมงานทั้งนักแสดงแล้วก็ เพื่อนๆที่เข้ามาช่วยของงานกลุ่มให้มันแบบว่าให้มัน ได้คุณภาพดีขนาดนี้แบบว่าเกินคาดมากๆจริงๆแล้วก็ ขอบคุณครับ
สำหรับผมก็ขอบคุณทุกๆฝ่ายครับที่ทำงานอย่างดีทุกคนครับ ก็คือ ดีใจมากที่ทุกคนได้ร่วมงานร่วมแรงร่วมใจกัน ขอบคุณ ทีมงานนักแสดงทุกคนครับ
ขอบคุณเหมือนกันขอบคุณมากๆที่เพื่อนๆเก่งมากแล้วก็ทำงานดีทุกคนเลยขอบคุณค่ะ
ไม่รู้จะพูดอะไรนะแต่คือก็ขอบคุณจริงๆเพราะว่า ด้วยความที่ผม retire มาผมไม่ใช่ คนที่เข้ามาใหม่ไม่ได้มีความผูกพันกับคนในห้องนี้เลย แต่สุดท้ายแล้วผมอยู่ในกลุ่มนี้ผมก็รู้สึกผูกพันขึ้นนะครับเพราะว่า ไม่ว่าผมจะมีปัญหาอะไรมีปัญหาเรื่องแสงเรื่องพ็อปเรื่องนู่นนี่นั่นทุกคนก็พร้อมจะช่วย ก็ขอบคุณจริงๆครับผมทำอะไรพลาดไปก็ขอบคุณครับ
จริงๆก็อยากจะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเนาะที่กลุ่มเราอ่ะแม่งเป็นกลุ่มที่แบบไม่ toxic ใส่กันอ่ะก็แบบ <laughs> ไอ้เหี้ยทุกคนแม่งแบบมีปัญหาอะไรแม่งพร้อมจะช่วยกันแก้จริงอ่ะแบบทุกคนแม่งไม่มี toxic ใส่กันเลยอะกลุ่มเราอ่ะ เนาะแบบว่าแสงมีปัญหาอะไรแบบ
ค่อนข้างที่จะแบบพูดกัน
พูดกันตรงตัวเป็นกลุ่มที่แบบถ้าแบบผมพูดจริงก็แบบผมก็เพิ่งเคยเจอแบบว่าที่มาทำงานกัน flow ขนาดเนี้ยผมว่ามันก็เลยตื้นตันแหละทุกคนก็อยากร้องไห้ว่ะเหี้ยแม่ง แต่ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ไม่ toxic ใส่กันในกลุ่ม ซึ่งกลุ่มเราอ่ะเป็นกลุ่มที่แบบว่าพอทุกคนมีปัญหาอะไรอย่างเช่นแบบทีมเสียงมีปัญหาอะไรทุกคนแม่งแบบทั้งกลุ่มแม่งพร้อมจะแก้ไปด้วยกันอ่ะมันก็เป็นอะไรที่แบบ เอ้ยประทับใจเนาะไม่เคยเจออะไรอย่างนี้มาก่อนเพราะว่าสังคมที่มันผ่านมาหลายๆคนก็แบบ หลายๆคนก็อาจจะเจอแบบว่าทั้งแบบสังคมที่แบบพูดลับหลังกันหรือว่า toxic ใส่กันอ่ะแบบว่า หันหน้าหันนู่นเข้าหากันอ่ะแต่ว่าแบบพอกลุ่มนี้จริงๆอ่ะก็คืออยากจะพูดว่า มันกลุ่มเรามันไม่มีจริงๆอ่ะกลุ่มเรามันทำงานแบบว่าไอ้นี่จริงๆอ่ะก็อยากจะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะที่ตั้งใจแล้วก็แบบด้วยความที่มันเป็นโปรเจกต์ใหญ่อ่ะก็ขอบคุณทุกคนที่สละเวลาขอบคุณทุกคนที่พร้อมจะแบบแก้ไปด้วยกันทุกคนพยายามกันจริงๆทุกคนแบบว่า ทุกคนรู้ทุกคนจะรู้ข้อเสียของตัวเองอยู่แล้วใช่ไหมว่าตัวเองอ่อนตรงไหนอ่ะก็ขอบคุณที่ทุกคนอ่ะไปปรับแก้ของตัวเองมาแล้วเวลาแบบกูพูดอะไรอ่ะก็ขอบคุณทุกคนที่พร้อมจะไปกับกูนะที่แบบ กูเป็นหัวหน้ากลุ่มอ่ะก็
งานออกมาดี
อยากให้งานออกมาดีแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่แบบว่าทุกคนแม่งพร้อมจะไปกับเราก็คือแบบดันบอกว่าแบบเดี๋ยวเราแบบไปอย่างนี้นะทุกคนแม่งแบบไม่มีใครขัดอ่ะทุกคนแม่งพร้อมจะไปด้วยกันอ่ะแม่งแค่นี้แม่งก็ตื้นตันแล้วนะเว้ย เหี้ยแล้วแบบรอบนี้คือทุกคนแม่งแบบพร้อมจะไปกับเราจริงๆเราแบบเราบอกว่าเดี๋ยวเราอยากได้ปรับอย่างนี้ปุ๊บทุกคนแม่งพร้อมจะปรับไปกับเราอ่ะแค่นี้แม่งก็แบบตื้นตันแล้วอ่ะแล้วยิ่ง ได้เห็นแบบสีหน้าแววตาของเพื่อนตอนที่แบบทุกคนมาบูมตอนที่แบบทุกคนได้ทำงานของที่ตัวเองถนัดอ่ะ ที่ผมแม่ง เหี้ย จริงตอนที่แบบเราเป็นหัวหน้ากลุ่มอ่ะเรารู้อยู่แล้วใช่ป่ะว่าทุกคนถนัดอะไรอ่ะแล้วแบบเราได้เห็นแบบว่าแบบอย่างเช่นแบบตอนกด follow อ่ะแม่งก็แบบทั้งสนุกทั้งอะไรขึ้นบนอ่ะแบบเราได้มองอ่ะเป็นบ้างไม่เป็นบ้างอ่ะเราก็แบบเหี้ยแม่งเพื่อนแม่งทำอ่ะอย่างเสียงเนี่ยไอ้ครูก็แม่งพยายามเต็มที่อ่ะอย่างแสงนะก็กด mix อ่ะพยายามเต็มที่อ่ะไอ้โม่เนี่ยพยายาม run คิวพยายามช่วยอะไรทั้งที่มันทำได้อ่ะแม่งแบบทุกคนแม่งพยายามจริงกลุ่มเนี้ยก็อยากจะขอบคุณทุกคนจริงๆนะที่แบบ พยายามมาถึงจุดเนี้ยแล้วก็พวกเราอ่ะ อาจจะไม่ใช่เป็นงานที่ perfect ที่สุดหรอกแต่ว่า ก็เป็นสิ่งที่พวกเราตั้งใจที่สุดแล้วก็ เป็น
มันเลี้ยงไม่ถูกอ่ะ
เอาเป็นว่าขอบคุณทุกคนจริงๆที่เรามองภาพเดียวกันนะแล้วก็ทำให้งานมันจบมาอย่างที่เราเห็นก็ถึงจะไม่ใช่งานแรกของเราถึงเราอาจจะมีผิดพลาดกันบ้างถึงอาจจะมีแก้ไขกันบ้างอาจจะมีแบบว่าแบบสิ่งที่เราไม่ต้องการกันมากแต่ก็รวมๆแล้วมันก็ออกมาดีก็ขอบคุณทุกคนจริงๆที่อยู่กลุ่มนี้ด้วยกันเนาะแล้วก็รักปุ้มทุกคนนะขอบคุณครับ
ตบมือ
พูดเลย
อ่ะของมินใช่ไหม แบบว่าขอบคุณทุกคนมากแล้วก็
พูดเลยค่อยร้องทีเดียว
ก็คือแบบว่าก็รู้สึกว่าสนิทกับทุกคน
อย่าไปมองมันเดี๋ยวมันร้อง
<laughs> รู้สึกว่าสนิทกับทุกคนมากมากมากเลยแล้วก็แบบว่า เศร้าอ่ะนิดนึง
ก็บอกอย่าไปมอง เดี๋ยวมันร้องจริงถ้ามองอะร้องเลย
ปกติก็แบบว่าไม่ค่อยสนิทกับใครเท่าไหร่อ่ะ แต่แบบว่า เศร้าอะแล้วแบบปกติไม่ค่อยสนิทกับแบบ
อันนี้ขำหรือร้องไห้ มันแบบ อย่างเงี้ย อ๋อเหรอ
อ่าพูด
ก็คือปกติไม่ค่อยมีเพื่อนสนิทแบบผู้ชายเลยใช่ไหมแล้วแบบพอรู้จักกับทุกคนก็รู้สึกว่าทุกคนเป็นคนที่ดีทำงานเก่ง
พูดอะไร เฮ้ยเริ่มไม่เล่าแล้วโอเคโอเคขอบคุณที่บูทให้
ก็เลยรู้สึกว่าทุกคนเก่งมากแล้วก็แบบเป็นประสบการณ์ที่ดีมากแล้วก็รู้สึกแบบ <laughs> สนิทกับทุกคนมากอ่ะแก
โอ้ อะไร เอาจบแล้วเหรอ เอาจริงๆอ่ะมันเริ่มจากวันแรกเลยพูดตรงๆว่าที่ต้องแตกกลุ่มออกมาจากเพื่อนผู้หญิงกลุ่มนั้นใช่ป่ะ จริงๆแบบรู้สึกกังวลมากกังวลว่าแบบจะไปอยู่กลุ่มไหนดีอะไรเงี้ยเอาจริงๆก็ไม่ค่อยมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนในเซกเท่าไหร่ พูดตรงๆแล้วก็แบบคุยหันไปหามิ้นคนแรกเลยบอกว่ามิ้นทักหาดัตให้หน่อยบอกว่าขออยู่ด้วยได้ไหมอะไรเงี้ยแล้วก็ทักหาไนท์มิ้นท์ทักหาดัตให้บอกว่าฉันนะขออยู่ด้วยได้ไหมแล้วตัวเองอ่ะก็เลยทักหาไนท์บอกเนี่ยไนท์กูแบบไปอยู่กลุ่มมึงได้ไหม
แต่วันนั้นดันไม่มีเน็ต
เพราะว่ารู้สึกว่าแบบ <laughs> โอเคแต่เพราะว่ารู้สึกว่าแบบถ้าทำงานกับดัตอ่ะคิดว่าน่าจะแบ่ง งานนั้นทำได้ดีที่สุดอ่ะนะ เพราะว่าดัตก็จะเก่งเรื่องแบบพวก production อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็รู้สึกว่าเนี่ยถ้าเราลองได้เข้าไปทำงานกับกลุ่มใหม่ๆบ้างอ่ะก็น่าจะดีขึ้นอะไรเงี้ยแล้วจริงๆแล้วอ่ะขอบคุณทุกคนในกลุ่มมาก ที่แบบ ให้โอกาสแล้วก็แบบไว้ใจให้ทำให้ดูแลโชว์ใช่ปะ ซึ่งโชว์อ่ะมันคิดว่าตัวเองอ่ะทำได้ดีกว่านี้ แล้วก็แบบพยายามแล้วที่จะแบบ ทำให้ทุกอย่างอ่ะมันแบบ smooth ขึ้นอะไรเงี้ยจริงๆเราต้องขอบคุณคนในกลุ่มมากมากที่สุดแหละเพราะว่า เพื่อนอ่ะให้โอกาสเราได้แบบแสดงความสามารถของตัวเองใช่ปะเพื่อนไม่เคยเลยที่จะมีคำถามว่า ทำไมเป็นแบบนี้ล่ะทำไมถึงทำอย่างนี้ล่ะแบบ คือมันรู้สึกได้ว่าทุกคนไว้ใจเราอ่ะ แล้วมันทำให้การทำงานอ่ะ มันดีขึ้นนึกออกปะแต่เวลาที่แบบมีอะไรดีหรือไม่ดีอ่ะ มีคนเตือนเราอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกดีนึกออกปะแบบเพื่อนไม่ได้เดินเข้ามาด่าแต่เพื่อนเข้ามาบอกว่าเอ้ยทำไมแบบทำอย่างนี้ดีกว่าไหมอะไรเงี้ยก็เหมือนที่ดัดพูดว่าแบบเรามีอะไรเราพูดกันอะไรเงี้ยแบบ ติเพื่อก่อ มันเลยรู้สึกดีเว้ยแล้วเราแบบขอโทษด้วยขอโทษเพื่อนในกลุ่มว่าบางทีแบบถ้าจริงจังมากเกินไปใช่ปะแบบพูดไม่ดีอะไรเงี้ยอย่างโม่อย่างเงี้ยแม่งโดนกูด่าบ่อยมากอะไรเงี้ยขอโทษนะเว้ยคือกูแบบ ไม่ได้ตั้งใจจะด่าแบบไม่ได้ตั้งใจจะด่าแบบว่าด่าแรงอ่ะแค่รู้สึกว่าแบบตอนนั้นจริงจังอยู่อะไรเงี้ยแบบซึ่งบางทีเพื่อนติดเล่นบ้างอะไรบ้างอ่ะ ก็แบบอาจจะพูดน้ำเสียงไม่ดีไปอะไรเงี้ย แบบกลุ่มนี้แม่งแบบดีมากอ่ะคือแบบ แม่งไม่คิดมากใช่ปะแล้วเวลาที่มันรู้สึกไม่ดีต่อกันอ่ะมันมาพูดเลยมันไม่ได้แบบมาว่ากันตอนแบบทั้งต่อหน้าทั้งลับหลังอ่ะมันกลายเป็นว่าเวลามีเขาพูดอะไรมากับเราอ่ะมันกลายเป็นว่าเราไม่เคยโกรธเลยไม่เคยรู้สึกไม่ดีกับเพื่อนเลย แล้วยิ่งแบบ เขา มั่นใจในตัวเราอ่ะ มันยิ่งดีไปหมดเลยทุกอย่าง แล้วก็รวมถึงนักแสดงด้วย ขอบคุณมากๆที่แบบมีอะไรก็แบบพี่ฮันนี่มันเรื่องมันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ยแล้วนักแสดงไม่เคยเลยที่จะบอกว่าไม่ได้ ได้ทุกอย่างแล้วแบบ มันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราไม่สู้กับงานเนี่ยมันไม่ได้นะเพราะทุกคนไว้ใจเรามากอะไรเงี้ยก็รู้สึกขอบคุณทุกคนมากที่ไว้ใจเรา แล้วก็ให้ เวลามีอะไรก็ปรึกษาเราอะไรเงี้ยแล้วก็ช่วยกันบอกว่ามันดีไม่ดีใช่ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ก็ สำหรับพวกเรา The Life of Queen เนาะก็ ไม่รู้ว่าจะได้รวมกลุ่มกันอีกไหมแต่ก็ <laughs> ขอบคุณจริงๆก็อยากให้ทุกคนจำความรู้สึกนี้ไว้เนาะว่าพวกเราแบบตอนเราทำงานด้วยกันเราสนิทกันขนาดไหนก็ไม่อยากให้ทุกคนลืมความรู้สึกนี้แล้วก็อยากให้ทุกคน เก็บมันไว้เก็บไว้ใน story แล้วก็เดี๋ยวพวกเราก็อาจจะมีไปมีตรง meeting กันเนาะก็ขอให้ทุกคนสนุกเต็มที่แล้วก็ ก็ถึงจบงานนี้แล้วพวกเราก็เป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมเนาะก็ไม่ได้มีใครแยกแตกกลุ่มกันไปก็ยังคุยกันได้เหมือนเดิม อาจจะไม่ได้ร่วมงานกันแบบว่าครบทุกคนอย่างนี้กันอีกแล้วแต่ว่าก็อยากให้ทุกคนรู้ไว้ก็พวกเรารู้จักกันแล้วอะเนาะก็เหมือนกับเป็นครอบครัวกันแล้วอะก็ไม่อยากให้ทุกคนแบบว่าหายไปหรือว่ายังไงหายไปก็ยังไงก็มีอะไรก็คุยกันได้เหมือนเดิมทั้งกลุ่มเลย ก็ขอบคุณจริงๆขอบคุณเพื่อนทุกคนจริงๆที่ไว้ใจแล้วก็ ให้กูเป็นหัวหน้ากลุ่มเนาะแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ไว้ใจแล้วก็มาอยู่กับกู แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่พร้อมจะเดินไปกับกูจริงๆแล้วก็ขอบคุณเพื่อนทุกคนที่ตั้งใจไปกับกูขอบคุณครับขอบคุณครับ มาซีนสุดท้ายก็อยากให้ทุกคนลุกขึ้นมาแล้วก็กอดกันหน่อยก็ได้มาซีนสุดท้าย มากอดกันเป็นวงกอดกันเป็นวงกอดกันเป็นวงหน่อยมา
เฮ้ยนับดิกี่คน
เหลืออีก2 คนทีกับพี่คิมไป
โอเค
พี่คิมโดดมา
ก็ถึงพวกเราจะมากันไม่ครบนะวันนี้ถึงจะไม่ครบ13 คนนะแต่ก็อยากให้ทุกคนจำความรู้สึกนี้ไว้นะว่าพวกเราสนิทกันขนาดไหนตอนพวกเราทำงานพวกเราทำงานกันเป็นยังไง ก็ ยังไงก็รัก พวกมึงทุกคน ทุกคนก็ ในกลุ่มก็
มีคนถือไม้
ก็ขอให้ทุกคนสนิทกันอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็มีอะไรก็อย่างน้อยพวกเราก็ได้รู้จักกันแล้วก็
ไม่ไปไหน
ครับ ก็พวกเราก็อยู่กันอีกนานก็ถ้าสมมติว่าคนในกลุ่มมีอะไรขาดเหลือหรือว่าอะไรก็ลองบอกกันมาเผื่อทุกคนช่วยกันได้เนาะก็คอยๆช่วยกันเนาะ ยังไงก็ได้ที่ไม่ใช่ยืมตังค์ แต่ก็พวกเราก็สนิทกันแล้วก็รักทุกคนจริงๆก็ขอบคุณทุกคนที่ได้มารวมกลุ่มกันเนาะแล้วก็อยากให้ทุกคนจำความรู้สึกนี้ไว้ยังไงก็ สำหรับโปรเจกต์ใหญ่ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆที่ทุกคน ร่วมกันสู้กันแบบว่าไม่มีใครท้อไม่มีใครถอยแล้วก็ มา1 2 3 The Life of Queen สักรอบนะจบเอานะครั้งสุดท้ายแล้วเราจะได้พูด The Life of Queen โปรเจกต์หน้าอาจจะเป็นชื่ออื่นแต่ก็อยากให้ทุกคนรวมกลุ่มกันเหมือนเดิมนะเพราะ
ไม่ต้องดังมาก
แต่ก็ไม่ต้องดังมากนะก็มาเอา1 2 3 The Life of Queen The Life of Queen เสร็จแล้วเว้ย ไม่ว่าไม่ทำอะไรนะทำให้เต็มที่นะทำได้ทุกคนทุกคนทำได้ทำตามที่ซ้อมกันมาทุกคนทำได้หมดเอาเป็นว่าวันนี้ขอให้มันผ่านไปได้ด้วยดีแล้วพรุ่งนี้ยังไงเดี๋ยวเราค่อยมาแก้กันโอเค
สาธุพ่อ
แล้ว The Life of Queen
ไป
เอาละ1 2 3